ผู้ที่เขาบำเพ็ญบารมีเนี่ยนะพูดแบบโบราณเ็าเรียกว่าการบำเพ็ญสร้างเหตุเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าพูดศัพท์สมัยใหม่หน่อยก็คือการลงทุนเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ถ้ามัวอะไรอววรอะไรจะเกิดขึ้นวันเครื่องประดับก็เหมือนกับน,นาฬิกาเรือนหนึ่งเท่านั้นขายนาฬิกาเพื่อการลงทุนนั้นทําได้ทุกอย่างเพื่อการลงทุนถ้าไม่ลงทุนจริงๆจ,จ,จะเป็นพระพุทธเจ้าได้หรือ พระพุทธเจ้าคือเป็นผลแล้วแม้กระทั่งเศรษฐีในโลกเนี่ยก็เกิดจากการลงทุนทั้งนั้นแหละนะบางทีลงทุนแทบจะไม่เหลืออะไรทั้งหมดแต่ในที่สุดถ้าลงทุนโดยที่ถูกต้องก็ประสบความสําเร็จชั้นใดการลงทุนเพื่อการให้ทานรักษาศีลการเจริญกุศลเนี่ยเป็นการลงทุนที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดพลาดแต่ขนาดเดียวกันก็ต้องรู้วิธีการลงทุนทั้นถ้ามองว่าการให้ทานแต่ละครั้งคือการลงทุนเพื่อประโยชน์โลกนี้เพื่อประโยชน์ โลกหน้าการค้าขายจริงๆเนี่ยก็มองแค่ไม่ไม,ไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่การเจริญกุศลเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวแต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูระยะสั้นด้วยนะเพราะเพราะว่าชีวิตของผู้ที่มีปัญญาไม่ได้มองชีวิตแค่ชาติเดียวสองชาตินะแต่มองไกลอย่างผู้ที่ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งมองไกลมากไกลถึงขนาดว่ามองสี่อสงไขยแสนกับมองแปดอสงไขยแสนกับมองไปอีกสิบหกอสงไขยแสนกับ ต้องลงทุนอีกขนาดไหนกว่าจะได้ความเป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะพ่านผู้นี้ก็สแสวงหาวิธีการเจริญกุศลโดยประการต่างๆเนี่ยนะอยู่ในฐานะอะไรตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนก็พร้อมที่จะเจริญกุศลได้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขวางกั้นว่ามีอุปสรรคขัดข้องอยู่เจริญกุศลยังไม่ได้นะท่านจะไม่มองว่าเป็นปัญหาเลยขนาดขี่ช้างมาเนี่ยนะบอกขอช้างไม่มีข้อแม้เลยบอกเดียเด๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนไม่ยกให้ไปเลยเนี่ยนะ บุญที่สําคัญมากที่สุดก็คือทิฏฐุชุกรรมถ้ามีผู้ตั้งคําถามว่าทิฏฐุชุกรรมเนี่ยนะทำความเห็นให้ตรงก็คือปรับทัศนคติที่ถูกต้องในบรรดาบุญทั้งหมดเนี่ยนะทิฏฐุชุกรรมสําคัญที่สุดทิฏฐิบวกอุชุบวกกรรมเนี่ยนะทิฏฐิก็แปลว่าความเห็นทัศนะหรือทัศนคตินั่นเองทิฏฐินนะอุชุคือตรงกรรมก็คือแปลว่าทำทำ ความเห็นตัวเองให้ตรงก็คือปรับความรู้สึกนึกคิดให้สอดคล้องต่อกฎแห่งความจริงปรับความเห็นให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าเช่นว่าปรับความเห็นให้รู้ว่าการให้นี่มีผลการรักษาศีลมีผลการเจริญภาวนามีผลการอ่อนน้อมก็มีผล การช่วยเหลือกิจผู้อื่นก็มีผลการยกบุญให้คนอื่นอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้อื่นก็มีผลการอนุโมทาก็มีผลการแสดงธรรมก็มีผลการฟังธรรมก็มีผลขณะเดียวกันทําความเห็นให้ตรง้วยท่ามไม่ให้ก็มีผลทาไม่ให้มีผลไหมผลของมัชฉระยะมีไหมผลแล้วผลของความทุศีนก็มีผลของการไม่อบรมจิตไม่เจริญเมตตาเป็นต้นก็มีผลแม้กระทั่งว่า ไม่อ่อนน้อมก็มีผลการไม่ช่วยเหลือคนอื่นก็มีผลก็คือทําความเห็นปรับความเห็นให้ตรงว่าปรับความเห็นให้ตรงในเรื่องกุศลและอกุศลก็คือมองเส้นทางของกุศลและอกุศลได้อย่างตลอดสายก็คือปรับทัศนคตินั่นแหละปรับทัศนคติทําความเข้าใจให้ให้ถูกต้องในในเหตุในผลของสรรพสิ่งทั้งหลายในคุณงามความดีในสิ่งที่ที่เป็นประโยชน์ขณะเดียวกันก็แยกแยะในสิ่งที่ มีโทษมองออกอย่างตลอดสายเพราะฉะนั้นความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยนะก็ต้องเป็นความเห็นที่มีจุดหมายความเห็นที่ถูกต้องต้องเป็นความเห็นที่มีที่จบไม่ใช่แตกตัวไปเรื่อยแตกเสร็จแล้วก็ควบคุมไม่อยู่ก็ไม่ใช่แต่เป็นความเห็นที่มีที่จบที่จบของท่านคืออะไรท่านทําความเห็นว่าการที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องมีการเจริญกุศลท่านก็ทําความเห็นของท่านให้ตรงที่จบของความเห็นของท่านคือ เรียกว่าที่พอใจที่สูงที่สุดของท่านคือสัพพัญยุตยานเนี่ยนะคือท่านรักสัพพัญยุตยานมากที่สุดนะยังอื่นท่านก็รัก,กว่างั้นเถอะช้างท่านชอบไหมโลกในตอนนั้นนะชีวิตของเรื่องยานพาหะก็ชอบช้างที่สุดแต่ว่าชอบสัพพัญยุตยานมากกว่าราชสมบัติท่านต้องการไหมท่านยินดีไหมบอกยินดีแต่ว่าสัพพัญยุตยานดีกว่าคือทุกเรื่องเนี่ยนะไม่มีอะไรเสมอเท่ากับสัพพัญยุตยานในโลกทั่วๆไปบอกว่าห่วงแหนชีวิตเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่ได้รักชีวิตเท่ากับสัพพัญยุตยานไม่สัพพัญยุตยานนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอันนี้เรียกว่าฉันทะฉันทะที่มีต่อสัพพัญยุตยานมันท่านรักษาฉันทะตัวนี้ได้อยา่างสม่ำเสมอไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยนะไม่ยอมเปลี่ยนใจเด็ดขาดล่าง,งั้นเถอะอะไรจะเกิดขึ้นเปลี่ยนได้ชีวิตเปลี่ยนได้เกิดใหม่ไงใช่ไหมแต่ว่าอัธยาศาัยที่ยินดีในสัพพัญยุตยานเป็นต้นเปลี่ยนไม่ได้ไม่มีอะไรทําให้ท่านเปลี่ยนได้ อันการทําความเห็นให้ตรงนี่สำคัญที่สุดในโลกนี้นะคนที่เจริญกุศลได้มากได้เยอะได้บ่อยและต่อเนื่องคือคนที่ปรับความเห็นของตัวเองได้อย่างถูกต้องบัน,นที่ถูชุก,กรรมทําความเห็นให้ถูกให้ตรงปรัทัศนาคติเนี่ยเป็นบุญที่สูงที่สุดใครเคยเข้าใจบ้างไหมว่าปรับความเข้าใจเนี่ยบุญที่สุดในโลกไม่มีบุญใดที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับปรับความรู้ความเข้าใจให้สอดคล้องกับคําสอนเนี่ยนะ หรือปรับความเข้าใจให้สอดคล้องต่อความเป็นจริงปรับความเข้าใจให้สอดคล้องต่อหลักอริยสัจเนี่ยนะการปรับความเข้าใจความรู้ความเข้าใจนะี่ถือว่าเป็นเป็นบุญที่สูงมากเลยนะถ้าไม่มีบุญตัวนี้ถ้าไม่มีการปรับความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องที่แท้จริงบุญอย่างอื่นก็เป็นอันลดลงไปกายกรรมวจีกรรมมโ,รรม,นะมโนกรรมเนี่ยนะมโนกรรมข้อสุดท้ายคือสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเป็นมโนกรรมเป็นกรรมที่สําคัญมาก สัตว์ทั้งหลายที่ไม่เจริญกุศลก็เพราะมิจฉาทิฐิเป็นปัจจัยสัตว์ทั้งหลายที่เจริญกุศลก็เพราะสัมมาทิฐิเป็นปัจจัยสัตว์ทั้งหลายที่เป็นมิจฉาทิฐิเนี่ยลักษณะอะไรเขาบอกว่าโลภะก็ไม่มีผลบางคนก็บอกว่าเขาไม่บาปเพราะเขาไม่เบียดเบียนใครเขาบอกเขาเนี่ยเขาอยู่เฉยๆเขาไม่ได้เบียดเบียนใครฟังเขาไม่ได้ทําบาปอะไรเลยเชื่อไหมเขาเบียดเบียนตัวเองอยู่การไม่เจริญกุศลชื่อว่า เบียดเบียนตนถึงขณะนั้นไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นก็จริงอยู่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็จริงอยู่แต่ว่าเบียดเบียนตนเพราะใช้ชีวิตแบบเปล่าประโยชน์เพราะไม่สร้างเหตุแห่งความสุขความเจริญต่อไปเขาไม่ได้เบียดเบียนตัวเองขณะนี้จริงแต่ว่าเบียดเบียนตัวเองในอนาคตเนี่ยนะเบียดเบียนตัวเองต่อไปในอนาคตเพราะนั้นความรู้ความเห็นว่าอะไรมีผลอะไรไม่มีผลอะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญอะไรเป็นเหตุแห่งความเสื่อม การปรับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วก็ในบรรดาผู้ที่ศึกษาธรรมะระดับสูงหรือแม้กระทั่งศึกษาอาริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8ปศึกษาอาริยสัจเป็นต้นเนี่ยนะจะอะไรก็ตามเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่สุดเนี่ยคือการปรับความรู้ความเห็นปรับความเข้าใจสําคัญที่สุดถ้ามีการปรับความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้องการปฏิบัติธรรมก็ถือว่าถูกต้อง สัมมาสังกัปปะเป็นต้นก็จะเกิดได้อย่างถูกต้องแต่ถ้าปรับความเข้าใจที่ผิดปรับทัศนวิสัยที่ผิดอะไรจะเกิดขึ้นสมมุติว่าอย่างเหมือน,นตาเนี่ยนะการปรับความเห็นอะไรสูงอะไรต่ำนี่สาคัญมากเลยใช่ไหมถ้าพูดถึงสายตาเนี่ยนะถ้าปรับสายตาได้ไม่ถูกต้องอะไรจะเกิดขึ้นสายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียงสายตาเขเลเป็นต้นพวกนี้มีผลต่อการการเดินขันใดทางใจก็เหมือนกันทัศนคติความรู้สึกนึกคิด ความรู้ความเห็นสําคัญที่สุดชีวิตของเราอนาคตต่อไปจะเจริญจะเสื่อมจะตกนรกจะขึ้นสวรรค์ก็อยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่ทัศนคติถ้าทัศนคติที่ไม่ดีในที่สุดนํามาซึ่งการล่วงอากุศลกรรมบทถ้าพื้นฐานผู้ใดเป็นไปกับมิจฉาทิฐิในที่สุดบุคคลน,นั้นไหลไปสู่การฆ่าจนได้ความเห็นใดๆที่จุดจบคือการฆ่าการลัก การประพฤติผิดในกา,การพูดเท็จพูดคำหยาพูดซอเสียดพูดเพ้อเจ้อเป็นต้นหรือความเห็นที่ส่งเสริมอภิชาและพยาบาทพื้นฐานสิ่งเหล่านี้เกิดจากมิจฉาทิฐิทั้งหมดพื้นฐานนะนะมีมิจฉาทิฐิเป็นอุปนิสัยมิจฉาทิฐิมีอะไรเป็นส่วนเปรียบเพื่อนของมิจฉาทิฐิคือวิชา เ,นะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของมิจฉาทิถิคืออวิชชาความไม่อย่างรู้ในอดีตไม่รู้ในอนาคตไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งอนาคตไม่รู้เหตุไม่รู้ผลโดยที่สุดไม่รู้อริยสัจจะทมเนนะี่ยไอความไม่รู้ตัวนี้แหละอุย้ยส่งเสรมิมไ,ไอความเข้าใจผิดเต็มที่เลยนะโง่ซะอย่างเดียวแล้วก็ทัศนคติที่ผิดด้วยปรับอะไรผิดไปหมดทุกอย่างที่ทําก็พลาดไปหมดเพราะมันผิดตั้งแต่ไหนก็บอกว่าผิดหรือถูกอยู่ตั้งแต่ที่ความคิดแล้ว อยู่ที่ทัศนคติต่อต่อเรื่องนั้นๆอยู่แล้วเช่นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเราจะบรรลุมรรคผลหรือไม่อยู่ที่ว่าเราเข้าใจว่ามรรคผลคืออะไรก่อนถ้าพื้นฐานความเข้าใจเหล่านี้ไม่มีตั้งแต่แรกทัศนคติเหล่านี้ผิดตั้งแต่ต้นนะยังไงก็ผิดทําให้ตายก็ผิดเนี่ยนะทำอีกหลายชาติยังไงก็ผิดเพราะทัศนคติผิดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเพรันในการฟังพระธรรมเป็นต้นเนี่ยจึงสําคัญ ฟังเพื่อปรับทัศนคติของเราให้ถูกต้องสมัยใหม่นะก็เหมือนก็จูนคลื่นให้มันตรงกันก่อนเหมือนกันแต่ชั้นใดก็ดีการศึกษาพระธรรมก็ต้องจูนจิตของเราความคิดของเราให้สอดคล้องกับคําสอน